ตอนนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่น PM 2.5 ค่ะ พร้อมกับมอบนโยบายการทำงานให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหมด 17 จังหวัดภาคเหนือ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือว่าประชาชนเองก็ตาม ที่ศูนย์ประชุมและ การแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ท่านนายกบอกว่าก็ได้เห็นการรวมพลังของทุกภาคส่วนด้วยนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ส่วนการทำงานนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองที่มาจากท่อรถไอเสีย รัฐบาลเองก็มีมาตรการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าด้วยค่ะ ซึ่งได้เชิญชวนสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยมาตั้งฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในไทยด้วย เชื่อว่าในอนาคตนั้นจะมีการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ก็จะส่งผลให้ PM 2.5 เนี่ยลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญค่ะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของการเผาป่า ถ้าหากว่ามีการรับซื้อต่อสั่งข้าวโพดเกษตรกรจะมีรายได้ลดการเผาลงได้ แต่ถ้าหากว่าการบริหารจัดการเศษซากวัสดุที่เป็นปัญหาใหญ่เนี่ยซึ่งหลายหน่วยงานนั้นก็จะมีมาตรการออกมา แล้วก็จะต้องเข้าไปสนับสนุนต่อยอดให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น รวมถึงหน่วยงานทหารท้องถิ่น สนับสนุนยุทโธปกรณ์นะคะ ในการป้องกันไฟป่าให้แก่ชุมชนด้วยสำหรับเรื่องของปัญหาหมอกควันข้ามชายแดนนะคะ อันนี้ก็มีปัญหาต่อเนื่องมาอยู่แล้วคุณปู
ครับ
ก็มีการเจรจาไปกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะคะ พร้อมที่จะหารือแล้วก็หาแนวทางในการทำงานร่วมกัน ให้ความสำคัญในเรื่องของการแก้ไขปัญหา เพราะว่ามันจะไปส่งผลกับเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศด้วย แล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่าสถานการณ์ในปีนี้เนี่ยจะดีขึ้นท่านนายกเองก็ยืนยันว่ารัฐบาลนั้นจะให้ความสำคัญกับเรื่องของอากาศสะอาด ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของสิทธิมนุษยชนด้วยค่ะ